ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้มันคือแผล แผลที่แบบมันตกสะเก็ด ถ้าเรานั้นนะหนูจะต้องแบบแช่ แช่น้ำอุ่นแล้วก็เอาตรงนี้ค่ะออก แล้วเนื้อหนูก็จะยุบลง แต่ถ้าไม่ออกเราอย่าไป ไปฝืนมันนะคะ เห็นไหม พี่เอื้อมเลาะของหนูออก หนูก็กลายเป็นเนื้อที่เรียบละ อันนี้นี่คือมันคือร่องรอยของที่แผลมันอักเสบอักเสบมาตลอด เนี่ย เอาตรงนี้ออกก็เนื้อหนูยุบละ หนูไม่ต้องกระดกนะคะ หนูไม่ต้องมอง เดี๋ยวก่อนนิดนึงค่ะลูกทนได้ไหมอืม